อันนี้คือตัวอย่างเห็นง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ใช่เจ้าของบริษัท คุณยังไม่ใช่เจ้าของรถถ้ารถเงินผ่อนคุณก็เป็นคนเช่าซื้อไม่ใช่เจ้าของรถบ้านเงินผ่อนคุณก็เป็นแค่คนเช่าบ้านระยะยาวคุณยังไม่ใช่เจ้าของบ้าน เพราะฉะนั้นไม่มีความมั่นคงใดๆในโลกใบนี้ยกเว้นว่าเราเป็นเจ้าของ 100% อย่าคิดว่าเราเจ๋งอย่าคิดว่าเราแน่อย่าคิดว่าเราดีอย่าคิดว่าเรายิ่งใหญ่ ไม่มีใครยิ่งใหญ่อยู่ใต้ท้องฟ้าตายทุกคนอยู่ใต้ท้องฟ้าจากไปทุกคน สิ่งที่จะเหลือไว้คือคุณงามความดี สิ่งที่จะเหลือไว้ก็คือการต่อสู้ชีวิตให้คนอื่นได้เจริญรอยตาม เพราะฉะนั้น วิธีการ ทำงานแบบเก่าๆใช้ไม่ได้แล้ว การทำงานแบบใหม่คุณต้อง action ทันที1 2 3ลุยเลย คิดว่าทางนี้มันใช่ลุยมันไม่ใช่ก็เปลี่ยน พร้อมที่จะเปลี่ยนพร้อมที่จะปรับพร้อมที่จะเลิกตลอดเวลาไม่มีศักดิ์ศรีที่แท้จริง มีแต่ศักดิ์ขาวดำใครมีศักดิ์ศรีเยอะจนใครมีศักดิ์ศรีเยอะล้มเหลวใครมีศักดิ์ศรีเยอะไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีศักดิ์ศรีครับ มีแต่ หาวิธีการไปสู่เป้าหมายให้เร็วที่สุดตรงที่สุดใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดเป็น action เลย ข้อที่2 Copy แล้วต่อยอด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 อย่าเสียเวลาเรียนรู้เอง มันใช้เวลาเปลืองเวลาเปลืองสมอง และบางครั้งเราก็ไม่ได้เรียนรู้เก่งเท่ากับครูบาอาจารย์ที่มาสอนหรอก ข้อต่อไป ยอมลงทุน ที่จะมีครูมีโค้ชยอมลงทุนที่จะลงเรียนคอร์สออนไลน์ เหมือนอย่างอาจารย์นั้นได้แชร์คลิปสั้นๆไปว่า ครูโค้ชคอร์สออนไลน์คือแผนที่ชีวิต ในยุคนี้อย่างแท้จริง แผนที่ชีวิตที่ยังมีชีวิตอ่ะ ครูโค้ชคือคนที่เขาสำเร็จก่อนเราเขาสำเร็จ เขาเดินทางมา เขาฝ่าฟันอุปสรรคมาแล้วเขาเห็นทางแล้วเขามาบอกมาสอนมาโค้ชเนี่ย คุณต้องยอมจ่ายถ้าคุณอยากสำเร็จ เร็ว นะอยากสำเร็จไวคุณต้องยอมจ่ายแต่ถ้าคุณอยากสำเร็จด้วยตัวเองก็ไม่มีใครว่าแต่คุณอาจจะ